มาเร็วเร็วนี่แหละจังหวะนี่แหละ
เฮ้เพื่อน มันมีอีกอันหนึ่ง
นี่ไง
เยี่ยมว้าว
จังหวะนี้แหละ
ว้าว
สำเร็จ
ยอดโอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าวินาศสันตโลนี่เอง
อ๋อ นี่ไง ทางไปของเราคือทางนี้
มีแรมมีแรม ไปเปิดประตูให้ด้วย ยอดมากเพื่อน
จริงมึงเดินมากับกูก็ได้นะ
ไม่ได้เพื่อน ขอบใจมาก ที่นี่ที่ไหนทำไมบ้านมันหลังเล็กอยู่ข้างบนเหรอเพื่อน
ทำไมบ้านมันหลังเล็กจังวะอันนี้เมืองจำลองเหรอ
เราอยู่ข้างบน เราว่าเราอยู่ข้างบนว่ะ
หรือเป็นเมืองที่เรากลายเป็นแบบห่านซิล่า เนี่ย
อ๋อเมืองจำลองจริงด้วย
โมเดลวิลเลจ ไอเด็กน้อย
เพื่อนอย่าเพิ่ง
มึงโดนจับแล้ว
โอเคกูได้แม่มันเป็นตัวประกันละ
เอ้ยนี่เป็นเมืองจำลองจำลองสถานที่ที่เรา เคยมา
เหรอไปสร้างความชิบหายมานะ
แต่เราไม่เคยเจอไอเด็กคนนี้กับไอเจ๊คนนั้นนะเว้ย เพราะเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยคือคุณลุงที่เรารัก
อ๋อไอ้เหี้ยอ้าว
เนี่ยคุณลุงที่เรารัก
ดูมึงทำกับน้อง ดูมึงทำกับน้องเขา ไอ้สัส
คุณลุง
เดี๋ยว
คุณลุงครับ
โอเค อันนี้บ้านลุง
ไปผมจะพาลุงไปเที่ยว
โอเคได้มึงดูผูกพันกับแกเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือโซนตลาดใช่ไหม
แล้วไอ้คุณยายคนนี้เป็นใครอ่ะ คุณยาย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ชิบหายไปแล้วแหละ
<laughs> คุณยายกลับมายืนได้ด้วย แล้วบุรุษไปรษณีย์คนนี้เป็นใครไม่ใช่บุรุษต้องบุริตเอ้ย
บุรุษไอ้เหี้ยไม่ใช่บุรุษ อ่าโอเค
นั่นแหละ
นี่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 แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่เรายังไม่เคยเข้ามา
เรา เรา เอา คุณคุณลุงครับ คุณลุงลงไปเล่นในบ่อน้ำไหมครับ
กูว่าแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน
<laughs> ไปกันคุณลุง
เดี๋ยวนะ เพื่อนมันมีเมืองจำลองในเมืองจำลองอีกทีเว้ย
มีเมืองจำลองในเมืองจำลองอีกทีหนึ่ง
นี่ไงเมืองจำลองในเมืองจำลอง
โอ้โห
เฮ้ยเฮียเฮ้ยนี่มัน
นี่มันปราสาท
ราชวังห่านในตำนาน เอ๊ะ
กูว่าพัง
เอ๊ะ
ดูทรงแล้วคุณลุงครับ
เพื่อน อ่ะมึงตั้งลุงไว้
คุณลุง
มึงตั้งลุงไว้ดิ
<laughs> คุณลุงครับ คุณลุง
เออ กูเปล่านะ เอาลุงใส่ไว้
คุณลุงปลอดภัยดีครับ
เอาลุงใส่ไว้ในปราสาทดิ
คุณลุงครับที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่คุณลุง
ลุงจะปลอดภัย เข้าไปอยู่ข้างในไหม
เข้าไป
ปล่อยไว้ โอเค เออขอโทษ
คุณลุงครับผมจะพาลุงไปในที่ที่ปลอดภัย มันคือที่นี่แหละครับ กูว่าพังทุกอย่างพังได้
ด้วยมือเราเนี่ยแหละเพื่อน
กูเห็น
เออนั่นแหละเพื่อนจัดการให้เรียบร้อยดึงมาดึงมา ดึงมาเพื่อนสู้ๆเพื่อนอีกนิดนึงเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยลุงก่อน สู้ๆเพื่อน จากหลักจากหลักฟิสิกส์แล้วมึงไม่น่ารอดแล้วเพื่อนหนีออกมาหนีไป
เออเพื่อน
โอเค
เอ้ย
อ่า
เราได้โกลเด้นเบลเพื่อน
โอเค เขย่าได้ไหม เฮ้ยเฮียเจ๋งว่ะ สุดยอดไปเลยครับ มึงนี่มันไผ่ทองรีสอร์ทนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเราพังเราพังได้ทุกอย่างเลยว่ะ เราเอาบุรุษไปรษณีย์ไปใส่ใน
ตู้ไปรษณีย์
อ๋อไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ตู้ไปรษณีย์ตู้โทรศัพท์
เอาไปยืนแทน ว่าบุรุษไปรษณีย์มายืนแทนตู้ไปรษณีย์ โอเคเพื่อนเราไม่มีตู้ไปรษณีย์ก็ไม่เป็นไร
ถ้าเรามี
มีบุรุษไปรษณีย์ละ
ไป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 ดูไปดูไปดู พร้อมกับดอกไม้ ให้เธอ
แล้วก็กระดิ่งอันหนึ่ง
ให้เธอเหมือนกัน
ฮะ เอ๊ะมีคนอยากได้ละครั้ง
ทุกคนทุกคนรีทุกคน react กันละครั้ง
ขอดูหน่อยเขาเอาระฆังไปทำอะไร
อ่ะได้ได้ได้เราไปดูระฆังกัน เอา
มึงก็เอาไปตั้งไว้ตรงนั้นนะ
เพื่อน มึงพยายามทำอะไรอยู่อธิบายดิ
โอ้สร้างความโกลาหลให้ระบบอยู่ เออนั่นแหละเขาจะไล่มึงออกมา
แต่ แต่กูมีดอกไม้
มึงคิดว่าดอกไม้มึงจะเทรดกับการที่มีห่านอยู่ในร้านได้เหรอวะ ไม้ออกมาแล้วแต่ไปไม่ได้
ไปเพื่อนไปไป ไป
นี่ไงเพื่อน
เอ้ยรถ เฮ้ยมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทิศวาง แม่งย้ายรถว่ะ
ไอ้เพื่อนนี่ประตูเปิดแล้วด้วย
แม่งมีการย้ายรถเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยว มันซ่อมตรงนี้ว่ะ เอ้า
เอ่อบ่อน้ำถูกปิดแล้วด้วย
เอ้ารั้วเปิด
แล้วก็ ประตูบ้านป้าเปิด เป็นเรื่องที่ดี
ประตูบ้านป้าเปิดแต่ว่า ตรงนั้น ก็พอประตูบ้านป้าเปิดปุ๊บก็คือโดนปิดเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
เออไม่รู้เหมือนกัน
ป้าหยิบดอกไม้นั้นขึ้นมา
ป้าได้ดอกไม้มา
แล้วป้าก็เควียงแม่งอีกแล้ว
เปลี่ยนจริง
อริสโตเติลเปลี่ยนสีดอกไม้ก่อนอันดับแรก
โอเค
ไปนั่นแหละเอาดอกนั้นไป ให้อริสโตเติลคาบไว้
โอเคประสบความสำเร็จ
วู้ เอ้า
ก็ยังมาได้
แล้วบ้านนี้โดนปิด
แต่ว่าประตู ประตูปิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอันใหญ่หลวงกับเมืองเมืองนี้ว่ะ เอ้า
นี่ไง
ไอ้เหี้ยประตูประตูตรงนี้โดนปิดร้านทีวีก็เปิดโล่ง
ของเลย ก็ไอ้ป้านั่นไง
งั้นเราก็ ออกทีวี
ออกทีวีกันสองคน
กันอย่างสบายใจ
สวัสดีเพื่อน
and take it all the way back home คือถ้าบอกว่าเอาของทุกอย่างกลับไปคืนเนี่ย เหนื่อยสัสๆเลยนะ
อ่าใช่เพราะว่าทำชิบหายมา เยอะอยู่
เรากลับมาถึงจุดเริ่มต้นของเราอีกครั้ง
นี่ไงเพื่อน
เข้าใจละ เอากระดิ่ง มาทิ้งที่นี่
โอเค ไป